เรื่องที่เจ้าของร้านอาหารออกมาเตือนภัยกันหน่อยนะครับ เพราะมีหนุ่มเมียนมาคนหนึ่งเหมือนกับมาตีเนียนน่ะ
ค่ะ
นั่งกินฟรี
อืม
แล้วสั่งเมนูพรีเมียมด้วยนะ
เออ
สุดท้ายโดนจับได้อ้างไปเรื่อย แล้วไปโยงถึงคนดังในโซเชียล
ค่ะ
อย่างคุณแจ็คแปปโฮด้วย
อ๋อ เขาชอบทำคอนเทนต์แกล้งคน
เนี่ยแหละเขาบอกกลัวโดนแกล้งอะไรอย่างเงี้ยเอาลองดูบางช่วงบางตอนนะครับ
ค่ะ อ้าวเออ
ทีเนี้ยเราสั่งเบียร์ไปสองแก้ว
ใช่ครับใช่ครับ
ถูกไหม ทีเนี้ยเราจะจ่ายพี่เท่าไหร่20 บาท
เพราะผมกินแค่แก้วเดียวครับพี่แก้วนี้ผมไม่ได้กินครับ
อ่า แก้วนี้ไม่กินไม่เป็นไร
ครับ
นะแต่เราจะจ่าย20
ครับ
บาทไม่ได้
ครับผมขอโทษครับเพราะดูแล้วแต่ไม่เป็นไรครับ
เออ ไม่เป็นไรคือยังไง
เพราะผมไม่อยากกินไงผมกลัวแบบคนมาแกล้งผม
ใครมาแกล้งเรา
พี่แจ็คแปปโฮ
แจ็คแป๊บโฮ
ใช่ครับ
อ๋อไปแจ็คแป๊บโฮเลย แล้วทำอย่างนี้ร้านอื่นบ่อยไหมเนี่ย เคย
ยังไม่เคยทำอะไรครับ
นี่ครับเป็นคลิปที่เจ้าของร้านในกรุงเทพนะครับถ่ายไว้ได้แล้วก็นำมาโพสต์เตือนภัยเอาไว้หลังจากถูกชายคนนี้มากินอาหารในร้านแล้วตีเนียนไม่ยอมจ่ายเงิน
อืม อืม
นะฮะในคลิปทางเจ้าของร้านพยายามสอบถามว่าทำไมไม่ยอมจ่ายเงินนะครับปรากฏว่าหนุ่มคนนี้เขาก็ตอบคำถามแบบวกไปวนมาอ้างสารพัดกับคุณน้องท่านผู้ชม
ค่ะ
โดยอ้างว่าเขานัดแฟนเอาไว้นะแฟนบอกจะมาจ่ายให้นะครับคราวนี้ถามว่าแล้วแฟนที่จะมาจ่ายให้ชื่ออะไรเขาก็ตอบงงๆบอกชื่อดานะฮะ
อืม
แต่บอกว่าดาเนี่ยเป็นลูกของแม่
อ้าว สรุปดาเป็นใคร
สรุปดาเป็นใครกันแน่
<chuckles>
แล้วก็ยังอ้างว่ากลัวจะถูกคนดังในโซเชียลอย่างคุณแจ็คแปปโฮแกล้งด้วย
ค่ะ
อ้าวงงไหมล่ะทีเนี้ยนะฮะ
คือพูดไปเรื่อย
ทีมข่าวก็เลยไปพูดคุยกับเจ้าของร้านท่านนี้นะครับเจ้าของร้านเล่าให้ฟังแบบนี้ครับว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 12 สิงหาคมที่ผ่านมาโดยชายคนก่อเหตุคนนี้เข้ามาทานอาหารในร้านช่วงประมาณสัก 5 โมงเย็นได้มาคนเดียวนะเขาอ้างว่าเดี๋ยวแฟนจะตามมาใช้บริการด้วยนะครับแล้วก็เลือกกินอาหารชุดพรีเมียมนะสั่งเบียร์มา2แก้วราคารวม800 บาทเมื่อกินจนอิ่มปรากฏว่าชายคนนี้ลุกออกจากร้านไปเลยพนักงานก็เลยมาแจ้งเจ้าของร้านคราวนี้เจ้าของร้านก็เลยไปสอบถามคนก่อเหตุก็ตอบคำถามวกไปวนมาก่อนจะบอกว่า เนี่ยผมมีอยู่เท่านี้
ค่ะ
ไม่อยู่20 บาท ขอจ่าย20 บาทได้ไหม
แล้วสั่งพรีเมียมด้วยนะ
ราคารวมทั้งหมด800แต่จะขอจ่าย20
ค่ะ
บาทซึ่งตอนแรกเนี่ยเจ้าของร้านเขาก็มีความกังวลนะครับว่าผู้ชายคนนี้อาจจะสติไม่ดีหรือเปล่ากลัวจะมาทำร้ายคนในร้านก็เลยประสานตำรวจสน.บางบอนเข้ามาพูดคุยกับคนก่อเหตุซึ่งพอตำรวจมาปรากฏว่าชายคนนี้ก็ยังพูดจาวกไปวนมาอยู่ดีฟังเสียงเจ้าของร้านหน่อยนะครับ
จะนั่งทานรอแฟนนะครับ ก็ทานจนรู้สึกว่าอิ่มแล้วล่ะ แล้วก็เดินออกไปเลย
ตอนนั้นเขาสั่งเมนูอะไรบ้างครับ
พนักงานแนะนำที่ร้านเรามันจะมี2เซตก็คือเซตพรีเมียมกับ standard นะครับ น้องก็แนะนำว่าจะทานเซตไหนพอดีลูกค้าท่านนี้ก็ เหมือนชี้ไปที่เซตพรีเมียมนะครับ พอทานเสร็จแล้วแล้วก็มีการสั่งเครื่องดื่มมาทานด้วยครับ พอต้องชำระเงินเนี่ยไม่ได้ชำระแล้วก็เดินออกไปเลย แล้วก็พนักงานก็ไปตามมาว่า ต้องมาชำระเงินก่อนออกนะทีเนี้ยเนี่ยแหละผมถึงเข้ามาถามว่า ทำไมถึงไม่ชำระเงินนะครับแล้วก็ ลูกค้ารู้ไหมว่าทานในราคาเท่าไหร่อะไรอย่างนี้
ซึ่งเป็นไปในตามภาพที่
ตามคลิปเลยใช่ครับก็ตามคลิปเราถามอย่างก็ตอบอย่างนะครับ
TikTok
อืม
นี่ครับคุณนพวัสนนท์เจ้าของร้านก็พยายามเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ คือเจอแบบนี้ก็แย่เหมือนกันเนาะ
ซึ่งที่ร้านเปิดเป็นร้านอาหารเกาหลีใช่ไหม
ค่ะเจอแบบนี้แย่เหมือนกันนะเออ
เป็นเหมือนปิ้งย่างเกาหลี มากินแล้วบอกมีอยู่20 บาท
ค่ะ
จะจ่ายแล้วเห็นไหมเขาจะมีเซตอ่ะ มีเซตตามราคา
เอาแพงสุด <chuckles>
เอาแพงสุดแล้วก็สั่งเบียร์2แก้วด้วยสุดท้ายมีเงิน20
เออ เออ
บาทจะตีเนียนแล้วก็ออกไปเฉยเลยแบบนี้นะครับสุดท้ายเจ้าของร้านก็บอกว่าคือไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้นะไม่ได้แจ้งความเอาผิดนะครับเพราะเท่าที่ทราบข้อมูลจากบุคคลที่อ้างว่าเป็นแฟนคนก่อเหตุบอกว่าผู้ชายคนนี้เขามีอาการป่วย
ค่ะ อืม
เขาป่วยทางจิต
ค่ะ
ก็เลยไม่ได้เอาผิดอะไร
ป่วยต้องรักษานะ
มา
เออ
ออกมาเพ่นพ่านมากินฟรีแบบนี้ก็ไม่ได้ใช่ไหม
<chuckles>